การพยายามให้การช่วยเหลือของคุณยายผ่านศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภค โดยมีสารินีเป็นเจ้าหน้าที่ ทั้งคู่ต้องเผชิญกับการต่อสู้อย่างสุดฤทธิ์ของประธานเครือข่ายผู้ให้บริการ อย่างเจ๊ตอแหลหรือเจ๊ตอติเล ทั้งนี้เพื่อรักษาเงินที่ไม่สมควรได้ให้กับบริษัทผู้ให้บริการ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามชมได้ณบัดนี้
โย่ สวัสดีชาวโลก What's up เรามาอย่างเป็นมิตร อย่าตกใจ และอย่า โอ้ยใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับใครโทรมาครับโทรมาทำไมไม่อยากคุยครับตกนะครับ
โอ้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 ไม่ไหวไม่ไหวไอ้เพลงแนวนี้ไม่ไหวหมดยุคแล้วเพลงอะไรฟันเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลย โอ้ยบ่ายๆร้อนอย่างงี้มันต้องเพลงแนวเย็นๆสินะ เออเออเออนี่แหละนี่แหละมันต้องแนวนี้สิถูกใจ <laughs> อย่างนี้ถึงจะหลับลงหน่อย โอ้ยใช่ไหมจ๊ะนางแมว
น้ำนม ของแม่ที่รินหลั่งไหล เลี้ยงลูกแต่เยาว์ถึงใหญ่ คือเลือดในกายแม่
J Y P and the Wonder Girls.
รวยเพียบ โทรหาบ๊อบบี้ดีกว่า
ฮัลโหล ฮัลโหลว่าไงจ๊ะ
นี่บ๊อบบี้เมื่อไหร่จะแต่งตัวเสร็จล่ะฉันมารอเธอนานแล้วนะ
เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วบัวบ้านใกล้แค่นี้ทำไมต้องโทรตามด้วยล่ะบัว
อ่ะก็มีโทรศัพท์ก็ต้องใช้สิ อ้าว นี่เธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ
ตอนที่เธอเห็นนี่แหละบัว
หรอ
เออบัวเป็นยังไงวันนี้เราดูโอเคปะ
ฮะ อืม รองเท้า กางเกงเสื้อก็โอเคนะ
เหรอ
เอ๊ะแต่ถ้าเธอจะไปกับฉันนะต้องถอดวิกนี้ออกก่อนมาฉันจะถอดออกให้ เห็นไหมบอกแล้วว่าถ้าถอดวิกออกอ่ะเธอต้องดูดีขึ้นเป็นกองเออนี่บ๊อบบี้เฮ้ย นี่เธอใส่วิกทั้งสองอันเลยเหรอ มามามาจะจะดึงออกนะ
ไอ้บัวเจ็บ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 อุ้ยบัวมันเจ็บอะโอ้ อันนี้ของจริงบัว
หรอขอโทษฉันไม่รู้นี่
โอ้
เอ๊ะว่าแต่วิกเธอก็ทรงนี้ผมเธอก็ทรงนี้แล้วเธอจะใส่วิกไปทำไมเนี่ย
มันแนวอะบัวไม่รู้จักเหรอเด็กแนวอะ
หรอแนวอะไรอะ
แนวตะเข็บชายแดนโน่นน่ะบัว
อ๋อ เออนี่บ๊อบบี้เมื่อคืนเนี้ยนะเราไปเล่นเน็ตมาเธอรู้ไหมเราไปเจอโทรศัพท์นะเพียบเลยอะรองรับ
เหรอ
สามจี สี่จี และมีรุ่นหนึ่งนะเราชอบมากเลยอะรูปร่างบางเฉียบและเป็นแบบฝาแพ็บแบบนะถ่ายรูปเนี้ยเห็นหน้าเราจะจ๋าเลย
โอ้
และเนี่ยเขามี MP ห้า ให้ด้วยและยังมี SD card ให้ตั้งห้าสิบจิกแน่
เหรอยี่ห้ออะไรอะบัว
อ๋อ โมโตโรริสน่ะ
โมโตโรลิส